เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ คำอธิษฐานสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ห้า ห้า จงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์ จงวางใจในพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ห้า ห้า มอบทางของคุณให้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ ประเด็นการอธิษฐาน หนึ่ง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ สอง พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับชัยชนะในปี สองพันยี่สิบสี่ สาม พระบิดา โปรดทรงรักษาข้าพระองค์ให้มีชีวิตอยู่เพื่อพบกับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ในพระนามของพระเยซู สี่ พระบิดา ขอพระองค์โปรดให้สิ่งชั่วร้ายอยู่ห่างไกลจากบ้านของข้าพระองค์ในปี สองพันยี่สิบห้า ในนามของพระเยซู ห้า พระบิดา โปรดทรงจัดเตรียมขั้นตอนของข้าพระองค์ในปี สองพันยี่สิบห้า หก พระบิดา โปรดทำให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับข้าพระองค์และครอบครัว ในนามของพระเยซู เจ็ด พระบิดา โปรดให้ทุกสิ่งทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ข้าพระองค์ในปี สองพันยี่สิบห้า ในนามของพระเยซู แปด พระบิดา ขอให้ปีหน้านี้ข้าพระองค์ได้รับความโปรดปรานจากพระองค์และมนุษย์ทุกคน ในนามของพระเยซู เก้า พระบิดา โปรดให้ข้าพระองค์และครอบครัวได้รับความเมตตาจากพระองค์ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ในนามของพระเยซู สิบ พระบิดา โปรดให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นที่พอพระทัยพระองค์ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ในนามของพระเยซู สิบเอ็ด พระบิดาในปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งดีๆ จะไม่ถูกทำลายในมือของข้าพระองค์ ในนามของพระเยซู สิบสอง พระบิดา โปรดให้สันติสุขของพระองค์ครอบครองในชีวิตของข้าพระองค์ ครอบครัว คริสตจักร ประเทศไทย และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับข้าพระองค์ในปีหน้า โปรดให้ข้าพระองค์สัมผัสกับสันติสุขรอบด้านในปี สองพันยี่สิบห้า ขอความสุข สันติมีแก่คนทั้งโลกนี้ และทุกสิ่งที่ข้าพระองค์วิงวอนขอต่อพระองค์จะได้รับคำตอบ และความสมหวังสมบูรณ์สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ในพระนามพระเยซู อาเมน